ประชาชนอย่างเราเรา จะคาดหวังอะไรได้บ้าง จากรัฐบาลที่มีอายุการทำงานอยู่ไม่กี่เดือนแล้วจะยุบสภา แล้วรักษาการต่ออีกไม่กี่เดือน ตอบว่า เราหวังที่จะให้เข้ามา แก้ไขปัญหา 2-3 เรื่อง 1. ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง เราคาดหวังว่าเราจะได้รัฐมนตรี ที่มาแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง ตรงคนตรงสเปค 2. เราหวังว่าจะมาแก้ไขปัญหาราคาพลังงาน ก๊าซ ค่าไฟ ค่าน้ำมัน 3. เราหวังเรื่องการแก้ไขปัญหาความมั่นคงชายแดน ไทยกัมพูชา นี่คือปัญหาระยะสั้นที่เราคาดหวัง อย่างอื่น เดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมขีดเส้นใต้ไว้ตั้งแต่วันก่อน ที่มีความชัดเจนว่าคุณอนุทินเป็นนายกเนี่ย ผมบอกว่าภาวะเวลาที่เหลือน้อย ในการปักหมุดแก้ปัญหาเร่งด่วน 2-3 เรื่องนี้ ต้องให้คนนอกที่มีความรู้ความสามารถ เฉพาะทางเฉพาะด้าน มาเป็นรัฐมนตรี ผมยกตัวอย่าง เรื่องของครม.ป๋าเปรมในอดีต วันนี้ก็ได้เห็นภาพ ตรงกันกับที่ผมคาดหวัง คือคุณอนุทิน ได้เชิญคนนอก 3-4 คน เข้ามาเป็นรัฐมนตรีเพื่อแก้ปัญหาเร่งด่วน 3 ด้าน เอาเรื่องด้านเศรษฐกิจปากท้องก่อน คุณอนุทินได้เชิญคุณเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาส ซึ่งเป็น อธิบดีกรมธนารักษ์ในปัจจุบัน แล้วเคยเป็นอธิบดีกรมต่างๆมาแล้วหลายกรม เทียบเท่าระดับกรมก็หลายสำนัก เพราะคุณเอกนิติ ขึ้นเป็นอธิบดีตั้งแต่อายุยังน้อย มีเวลาราชการอีก6 ปี ยังไงยังไงก็ หนีไม่พ้นจะเป็นคงเป็นปลัดกระทรวงการคลังนี่คนนั่งขวามือคุณอนุทินใส่เสื้อสีน้ำเงิน นั่นคือคุณเอกนิติที่จะมาเป็นรัฐมนตรีคลัง การที่รู้ปัญหาในภาพกว้างภาพลึก ผ่านปัญหามาหลายกรม ฉะนั้นคุณเอกนิติจึงอยู่ในภาวะที่พร้อมจะทำงานทันที ถ้าเป็นมวยก็เรียกว่า